อสุจิหรือน้ำว่าวของคุณมีสีอะไรเคยสังเกตไหมครับ แล้วแต่ละสีบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของคุณได้บ้าง คลิปนี้พี่พุทธจีบมีคำตอบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน คุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยแน่นอนครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วนำไปสังเกตดูตัวคุณเองครับ ว่าตอนนี้สุขภาพของคุณยังดีอยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องแบบพุดจีบนะครับผมในช่วงเวลาของหลงรีวิวนั่นเอง ช่องที่จะนำสาระเรื่องราวต่างๆนะครับผมมาเล่าให้คุณได้รับฟังนะครับ และพูดคุยกันแบบบ้านๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมเรามีข้อมูลดีๆอยู่ที่นี่นะครับนะครับผมคลิปนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆจะมาเล่านะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของน้ำว้าวนะครับผมของคุณผู้ชายนั่นเองครับผมคลิปนี้ดูได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะว่าคุณสามารถนำไปสังเกตดูตัวเองนะครับ จะได้รู้ว่าสุขภาพของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก่อนที่จะไปฟังข้อมูลดีๆจากช่องแบบพุดจีบโดยพี่พุดจีบนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่กดถูกใจกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์วิดีโอของเรานะครับผมเพื่อให้คนอื่นได้เห็นข้อมูลดีๆแบบนี้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องแบบพุดจีบนะครับผมโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณนะครับได้เลยนะครับผมช่องนี้นะฮะไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับผมเป็นช่องที่อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับผมก็จะพยายามสรรหาข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้สุขภาพของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับว่าตอนนี้สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับผมซึ่งสังเกตได้ง่ายๆจากน้ำว้าวของคุณนั่นเองนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะหลายคนเอาออกทุกวันนะครับบางคนเอาออกวันละหลายรอบด้วยซ้ำไปใช่ไหมนะครับผมก็คือเรื่องของสีของน้ำว้าวนะครับผมมันแตกต่างกันนะครับแต่ละคนจะมีสีแตกต่างกันแล้วก็มันสามารถบอกอะไรเราได้บ้างก็มาฟังกันได้เลยนะฮะและวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะฮะจากเว็บไซต์ Worldwide ไอ วี เอฟ นั่นเองนะครับผมที่ให้ข้อมูลดีๆสำหรับเราได้มาทำคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมเอาละเริ่มต้นนะฮะน้ำว้าวนะครับที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะอย่างไรนะครับผมก็คือโดยทั่วไปแล้วนะฮะน้ำว้าวของแต่ละคนน่ะควรจะมีสีขาวข้นนะฮะซึ่งมันจะประกอบไปด้วยตัวอสุจินะครับผมเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์เยื่อบุนะฮะรวมไปถึงส่วนประกอบอื่นๆนะครับผมเช่นแคลเซียมกลูโคสโปรตีนสังกะสีโซเดียมนะฮะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายหลายตำแหน่งหลายหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับผมที่เขาจะมี หน้าที่ลำเลียงตัวอสุจิเพื่อเดินทางไปยังไข่ของคุณผู้หญิงนั่นเองนะฮะแล้วคุณสังเกตหรือยังนะฮะว่าเวลาที่คุณปล่อยน้ำว้าวออกมาเนี่ยน้ำว้าวของคุณเป็นสีอะไรบ้างครับก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็คุณดูแลสุขภาพเรื่องของการบำรุงน้ำว้าวของคุณอย่างไรนะฮะก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับผม เริ่มต้นกันด้วยสีที่หนึ่งนะครับผมสีที่ปกติที่สุดนะครับผมก็คือ ควรจะมีสีขาวข้นสีครีมหรือสีเทาอ่อนเท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่ปกตินะฮะในเรื่องของสุขภาพนะครับสีนี้เนี่ยสามสีนี้เนี่ยนะครับผมเป็นสีปกติของน้ำว้าวนะครับผมซึ่งสีปกติของน้ำว้าวเนี่ยนะฮะถ้าหากท่านใดที่มีสีขาวข้นมากๆเนี่ยนะฮะแสดงว่าท่านนั้นเนี่ยมีปริมาณของสเปิร์มจำนวนมากนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมที่จะมีลูกได้เลยนั่นเองนะฮะ หากท่านใดที่มีสีอ่อนลงไปกว่านี้นะครับผมก็ยังถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าจำนวนสเปิร์มของคุณมีจำนวนที่น้อยนะครับผมก็คืออาอาจจะมีสภาวะเกี่ยวกับสุขภาพ ทางเพศลดน้อยลงนะครับผมก็คือสามารถปฏิบัติภารกิจได้ตามปกติแต่ว่าอาจจะ ติดลูกได้ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมคราวนี้มาถึงสีที่สองกันบ้างนะครับผมน้ำว้าวท่านใดที่มีน้ำว้าวเป็นสีน้ำตาลหรือออกสีแดงคล้ายเลือดนะครับผมสีทั้งสองสีนี้เนี่ยนะครับผมจะบ่งบอกได้ว่า มันกำลังเกิดสภาวะเป็นเลือดนะครับผมอันเนื่องจากปัญหาสุขภาพที่มีผลต่อระบบทางเดินปัสสาวะของคุณนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะนะครับท่อปัสสาวะ ท่อเก็บอสุจินะครับถุงพักน้ำอสุจิแล้วก็อาจจะมีหลายๆโรคที่กำลังตามมานั่นเองนะฮะทำให้หลอดเลือดเสียหายไปถึงท่อปัสสาวะแล้วก็อาจจะมีเลือดไหลออกมาปนกับน้ำว้าวของคุณได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าอาจจะมีปัสสาวะเป็นเลือดได้ด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็รวมถึงนะฮะผลหลังจากการตัดชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากมาแล้วเนี่ยนะครับผม สามถึงสี่ สัปดาห์ถ้าคุณไปตรวจนะฮะการมีเพศสัมพันธ์แบบรุนแรงก็จะสามารถทำให้ติดโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันครับสำหรับสีของน้ำว้าวเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับของคุณเป็นสีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมไปนะฮะสังเกตดูตัวเองด้วยนะฮะว่าตอนนี้สุขภาพของคุณปกติอยู่ไหมนะครับผมแล้วถ้าหากคุณไปสังเกตตัวเองแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ปกตินะฮะจะมีวิธีการบำรุงน้ำว้าวให้เป็นสีขาวข้น ตามปกตินะฮะให้สุขภาพกลับมาปกติได้หรือไม่นะครับผมก็จะมีวิธีแบบนี้เลยนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะฮะก็คือวิธีการออกกำลังกายนะครับซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มระดับเอนไซม์อนุมูลอิสระนะฮะแล้วก็ทำให้อสุจิของคุณเนี่ยแข็งแรงนะครับผมมีชีวิตอยู่ภายในช่องคลอดได้ยาวนานมากขึ้นนะฮะส่งผลให้มีโอกาสตั้งครรภ์มีลูกได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็แต่ว่าถ้าหากออกกำลังกายหนักเกินไปก็อาจจะทำให้ระบบฮอร์โมนนะฮะ ต่ำจนร่างกายของคุณเนี่ยสามารถผลิตน้ำว้าวได้น้อยลงก็ได้เช่นเดียวกันด้วยครับ มาถึงข้อที่สองนะฮะคุณจะบำรุงน้ำว้าวได้อย่างไรนะครับผมเพื่อให้กลับสู่สภาพปกติหากคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ปกตินะฮะ สิ่งที่สองนะครับคุณสามารถทำได้ด้วยการรับประทานอาหารบำรุง อสุจินั่นเองนะครับผมข้อนี้เนี่ยนะฮะหากคุณผู้ชายทั้งหลายเนี่ยนะครับปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับการดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพนะครับผม โดยเฉพาะเรื่องของการกินนะฮะจนเกิดความอ้วนขึ้นมาโดยที่มันอาจจะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถผลิตน้ำว้าวได้น้อยลงนะฮะ ทางที่ดีนะครับก็ควรจะรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะฮะวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง นะฮะวิตามิน บี สอง วิตามิน ดี และ อี นะฮะแคลเซียมกรดอะมิโนธาตุเหล็กนะฮะยกตัวอย่างได้เช่นไข่ ถั่วกระเทียมกล้วยเบอร์รี่หอยนางรมเนื้อวัวช็อกโกแลต เมล็ดฟักทองมะเขือเทศแล้วก็น้ำเปล่านะครับผมอันเนี้ยสามารถรับประทานได้นะครับผมคลิปที่แล้วพี่วุจิบก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับในเรื่องของการบำรุงน้ำของคุณนะครับแล้วก็บำรุงเรื่องของเซ็กของคุณให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมออกรบได้ตลอดเวลานั่นเองครับข้อที่สามก็จะเป็นวิธีหาวิธีลดความเครียดนั่นเองนะฮะเมื่อคุณผู้ชายรู้สึกเครียดมากๆเนี่ยนะครับผมจะทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตฮอร์โมนเพศชายนะครับผมได้น้อยลงแล้วก็ทำให้น้ำว้าวของคุณเนี่ยมีจำนวนน้อยลงด้วยเช่นกันฮะรวมถึงคุณภาพของน้ำว้าวเนี่ยก็จะไม่ดีไปด้วยนะครับผมทำให้คุณมีลูกยากนะต่อไปฮะข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมนะครับผมข้อนี้คุณจะต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงจากความเคยชินนะฮะ มันเป็นยังไงนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับการสูบบุหรี่เป็นประจำนะฮะการใส่กางเกงหรือกางเกงในที่รัดรูปเกินไปนะฮะการแช่บ่อน้ำร้อนบ่อยๆนะฮะการอาบน้ำร้อนบ่อยๆก็ไม่ดีนะฮะคุณผู้ชมการทำงานที่ต้องใช้สารเคมีนะฮะเช่นยาฆ่าแมลง หรือว่าสารเคมีอื่นๆนะฮะผมรวมไปถึงการเปลี่ยนคู่นอนจนเกิดโรคติดต่อนั่นเองฮะ แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ มากไปหรือน้อยไป ก็สามารถเกิดปัญหานี้ได้เช่นกันฮะ ซึ่งพฤติกรรมทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็จะมีผลทำให้น้ำว้าวของคุณ มีสีและก็มีความแข็งแรงที่น้อยลง เท่าที่ควรจะเป็นนั่นเองครับเอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบข้อมูลนะครับผมว่าสีของน้ำว้าวมีทั้งหมดกี่สีแล้วที่ปกติเป็นอย่างไรไม่ปกติเป็นอย่างไรแล้วก็ถ้าไม่ปกติจะสามารถปรับปรุงตัวเองด้วยการบำรุงรักษาดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างไรนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับต่อคุณผู้ชมนะครับผมไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะฮะคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับผมคุณมีความรู้สึกอย่างไรคิดเห็นอย่างไรหรือว่าลองไปปรับปรุงลองไปใช้วิธีการต่างๆที่พี่ผู้จีบนำมาแนะนำแล้วดีหรือไม่ดีอย่างไรก็สามารถมาแชร์ได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับผมและก็หวังว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่ผู้จีบก็จะสรรหาข้อมูลดีๆนะฮะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมได้นำไปปรับในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณนั่นเองครับและก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมคลิปนี้พี่พุทธจีบไปแล้วนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ